สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยกะมาในตลาดอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาซื้อปุ๋ยซื้ออุปกรณ์ไปใส่ไฮ่ใส่นาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีอันแม่ใหญ่สำรวยกะได้เข้ามาตลาดกะมาซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้อง เอาไปใส่ไฮ่ใส่นาเนาะ กะขออนุญาตเจ้าของร้านเพิ่นละจ้า
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าจะเอา
ฝนตกมาพี่น้องก็มาหาปุ๋ยไปใส่ข้าว ใส่ข้าวใส่ไฮ่ใส่นาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของร้านเพิ่นใจดี ใจดีพี่น้อง เจ้าของร้านเพิ่นใจดีกะสิมาบริการเพิ่นประจำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาใช้บริการเพิ่นประจำ
ร้านประสิทธิ์การเกษตรเด้อ บอกเพิ่น
ร้านประสิทธิ์การเกษตรเด้อจ้า ไผอยากซื้อปุ๋ยกะเข้ามา
สาขาบัวเชด
สาขาบัวเชดเข้ามาซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้แมสนะครับ ผ้าปิดจมูกช่วงนี้โควิด
ใจดี ใจดี พี่น้องเอ้ย เจ้าของร้านเพิ่นใจดีค่ะ
ขายได้เงินสดๆ ขายดิบขายดี
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องแม่ใหญ่สำรวย ศรพรหมเนาะพี่น้องเนาะ เฮียกับเจ๊เพิ่นใจดีแฮง
ของเพิ่นมาซอยกัน
ทีมงานหลาย ทีมงานหลาย ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ รอบหน้าอาจจะมาซื้อไปใส่ย่าง
จ้า
ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม เอายาทุกตัวที่ทางร้านจัดให้ผสมรวมกันให้หมด
รวมกันหมด
ครับ อย่างเช่นพวกนี้มันเป็นผงก็ใส่ลงไปในน้ำนี้
ครับ
แต่ตัว
เพิ่นให้คำแนะนำปรึกษาอย่างดีพี่น้อง
อันนี้แก
ลอนเปล่า จ้า ทุกต้นใส่บวกชุดนี้ใส่รวมกันให้หมดทุกอย่าง
เนี่ยครับ แล้วเวลาเขาไปใส่ เขาใส่แค่หนึ่งฝากระป๋อง
หนึ่งฝากระป๋อง โอเคเลย
ครับผม จ้า
ใส่เลย ว่าจังซั่น แน่นขนาดนี้นะ
คุณพี่น้อง เพิ่นเอาใส่รถให้แล้ว ยัง ยัง นี่เด้อจ้าเด้อ นี่ร้านประสิทธิ์การเกษตรพี่น้อง สาขาบัวเชดเด้อจ้าเด้อ ใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นใจดีแฮง
กดร้านให้คุณนี่ กดร้านให้คุณนี่ เข้าไปดู
โอเคจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย